วันนี้นะครับผมขอแนะนำที่นี่นะครับ ชื่อว่ามินชิกุนะครับ สไตล์ที่พักของญี่ปุ่นแบบมินชิกุนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับชื่อว่าโอเบลจูสุนาระนะครับ เหมือนยืนอยู่ข้างหน้าทะเลเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปครับ พอดีเวลาหิวใช่ไหมฮะ คุณป้าใจดีนะครับสุนาดาซันนะครับเขาทำอาหารให้นะครับวันนี้ผมแนะนำอาหารก่อน แล้วก็คุณป้าใจดีมากนะฮะ ทำอาหารให้อาหารขึ้นชื่อก่อนที่นี่นะครับเรียกว่า ฮามายากิ นี่แน่ นี่แน่ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นแล้วก็ เลอะเลยใช่ไหมครับ ใช่ที่นี่ฮะอาหารขึ้นชื่อก็คือ ซีฟู้ดอาหารทะเลนะฮะแล้วก็ผมขอแนะนำนิดนึงนะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ฤดูนี้นะครับกำลังเดือน10กำลังเข้าหน้าหนาวนะฮะก็อาหารอร่อยนี่ผมอยากจะแนะนำอันนี้ เป็นกุ้ง อิเซะนะครับโรบัสต้าของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ปูอย่างเดียวนะฮะเป็นกุ้งนะครับก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับเรียกว่าอิเซเอบินะฮะกุ้งอิเซะนะฮะตัวนี้ฮะ รอก่อนนะรอก่อนนะ แล้วก็ทานตานะมีปลาหมึกมีปลา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไทยครับไทย ครับแล้วก็มีหอยนะฮะหอยซาซาเอะฮามากุริแล้วก็ อันนี้แหละที่ใหญ่ๆนะฮะอันนี้เรียกว่า หอยอาวาบินะครับภาษาไทย เรียกว่าอาวาบิเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนแต่ไม่มีไง แล้วก็ที่ น่าสนใจก็คือเขาเมื่อกี้ ข้างไหนเครื่องในของปลาหมึกเขา เอาออกใช่ไหมฮะปลาหมึกเครื่องในกับปลาหมึกเขาก็เมื่อกี้ย่างด้วยกินกินกิน รอแป๊บนึง กินกินกินรอ แป๊บนึงนะครับ หิวแล้วอ่ะ จบ กับ
最後までひっくり返さない。
มาแล้วครับ อาหารเย็นของผมนะครับ เยอะไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับผมขอแนะนำอาหารทานๆนะครับ เห็นใช่ไหมครับคือตัวนี้อาหารทะเลนะครับก็กำลัง อร่อยมากนะครับฤดูกำลังเข้าหนาวนะครับเข้าหนาว อันไหนดี อันนี้ก่อนนะโอเค ปลานี้いただきます。อร่อยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ นี่ตัวนี้ ฮาวาบิ นะครับ ปกติไม่ใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับขออันนึงเนาะ ใช่ไหมนะ นี่ใช่ไหมโอเค หอมมากหอมทะเลมากเลยครับแล้วก็ อันคนที่มากเลย ยิ่งเขียวยิ่งอร่อย มีความสุข มีความสุข แล้วก็อันนี้นะครับเมื่อกี้ เห็นใช่ไหมครับคนใส่ปากนะครับ กำลังต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ไทยครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไทยปลา ไทยนะครับแล้วก็ ใส่ในนี้เลย ชาบูชาบู พอดีพอดี น้ำจิ้มนะฮะ โชยุกับยูสึนะครับ นิ่มมากแล้วก็ ปลาสดมากเลยครับ อร่อย อร่อยเลย คืออันนี้เรียกว่า ไทชาบุนะครับ ต่างกันกับซุกิยากิยังไงก็คือซุกิยากิก็คือเขา มีหม้อแบบนี้ใส่ปาก เลยแล้วก็สุดท้ายกินนะครับอันนี้คือซุกิยากิ แล้วไทชาบุนะฮะก็ ดิบๆนะฮะก็ จิ้มๆนิดนึงแล้วก็กินเลยครับไม่ต้องต้มน้ำมากนะครับดิบๆกินอันนี้เรียกว่าชาบูชาบูนะครับ อร่อยมาก ยังไงต่อ นอนนี้ดีกว่า ไม่ต้องพูดใช่ไหมครับใช่ครับ อร่อย แล้วก็ขอแนะนำอีกอันหนึ่งที่ของจังหวัด CHIBA ที่ขึ้นชื่อนะครับนั่นคือปลา กินแมะไตนะครับ อันนี้มันนิ่มมากเลย ฤดูนี้เท่านั้นนะครับปลากินไม่ได้กินได้ที่ CHIBA นะครับสดๆเลย ฤดูที่กำลังเข้าหน้าหนาวหน้าหนาวนะครับสิ้นปีนะครับอร่อยมากถ้ามา CHIBA ฤดูหน้าหนาวก็ต้องลองดูกินไม่ได้ อร่อยมาก มาอีกแล้วこれは何ですか？あ、いいですか？じゃあ紹介させていただいて。すっごいのが来たよ。すごいよ。มาแล้วครับ กุ้งอิเซะนะครับอิเซะบิเป็นดิบเลยซาชิมิครับ อันนี้ก็กินได้ที่นี่ต้นสดด้วยนะครับ รู้ใช่ไหมครับถ้าไม่สดก็ นะ กินไม่ได้โอ้โหสดมาก いただきます。หอมอร่อยสดแน่นอน ไหนดูดิ ดูดินี่ โอ้ย
Yeah.
เต็มเลยนะวันนี้บนโต๊ะนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับคือที่จังหวัด CHIBA นะครับขึ้นชื่อเกษตรกรรมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องนี้ฮะอาหารทะเล ชาวประมงก็เยอะเหมือนกันทะเลนะครับรอบๆจังหวัดนี้ก็มีทะเลแล้วก็มีแน่นอนอาหารทะเลนะครับอย่างกุ้งอิเซเอบิ แล้วก็ปลาต่างๆอย่างคิเมไดนะครับ แล้วก็มีหอย อีกหอยอาวาบิอีกซาซาเออีกนะครับแล้วก็มี ผักอยู่แน่นอนมีปลาหมึกอะไร เยอะแยะนะครับนี่คือ ถ้ามา CHIBA นะครับก็ต้องลองดูนะครับอาหารทะเลของ CHIBA ซีฟู้ดอร่อยมาก อะไรตัวนี้นะ อ๋อเทศกาลปลาหมึกเนี่ย อร่อยดีกว่า WABISABI เจแปน <laughs>